โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมากล่าวถึงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เป็นโรงแรมของชาวจีนโพ้นทะเล อยู่ติดกับ แม่น้ำ จันทบุรี เป็นโกดังเก็บสินค้าที่ลำเลียงมาจากกรุงเทพเอามาพักที่นี่แล้วก็เอาไปส่งตามร้านค้าในตัวเมืองจันทร์ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่อยู่ของคนจีนที่ขออพยพติดเรือมาจากกรุงเทพหรือที่ไหนมาอยู่ที่จันทบุรีก็จะนอนที่นี่มันไม่มีญาติไม่มีที่ไหนก็นอนฟรีฮะเจ็บไข้ได้ป่วยกินเข้ามาที่โรงเจที่นั่นกินพอมีการมีงานท่านก็รวบรวมเงินเอามาช่วยหรือว่าไปเช่าบ้านอะไรประกอบธุรกิจเป็นเฒ่าแก่เจ้าสัวร่ำรวยทุกวันนี้ก็ได้อาคารสองหลังนี่นะครับ รุ่นปู่ผมเป็นผู้ก่อตั้งรุ่นพ่อผมเป็นกรรมการเขาลงขัน มาแต่ปัจจุบันนี้ เรือนหลังนี้พังเกือบหมดแล้วครับ ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยรักษาเรือนหลังนี้เป็นเรือน สวยมากครับเป็นฝีมือฉลุของ คนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยเชื้อสายยวน ยวนแท้ๆรุ่นนี้ มีก็คงจะทำไม่ไหวแล้วคำว่ารุ่นนี้ก็หมายถึงเมื่อ 60-70 ปีก่อนนะฮะ ก็ถ่ายทอดมาเป็นครูให้รุ่นลูกได้ทำกันต่อมา เจ้าของที่เมื่อเดิมเนี่ยเป็นของหลวงประดิษฐ์ที่หลังลุงผมเป็นคนซื้อต่อมาก็ยังรักษาความสวยงามของ ฉลุ เรือนเมืองจันทร์สมัยก่อนถ้ามีสตังค์เรือนจะฉลุสวยมากทุกหลัง รวมทั้ง บ้านญาติผมที่ถูกไฟไหม้หมดแล้วฉลุทั้งนั้นเสียดายมาก อันนี้เป็นเรือน รุ่นเดียวกับบ้านปู่ผม ที่ผมได้แสดงในโมเดลผมเอาเรือนชุดนี้ครับ เอามาเป็นต้นแบบที่ทำซึ่งเรือนปู่ผมได้ถูกรื้อไปหมดแล้วก็นี่เป็นต้นแบบ นี่ครับ บ้านแปะหงบ้านแปะตียังมีเจ้าที่ผมเล่าอยู่ตรงนี้อยู่นะ เราก็ได้จำลองสิ่งนี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมแกก็นั่งเฝ้าบ้านคนแก่ไปไหนไม่รอด เรือนหลังนี้สำคัญครับหลวง บ้านหลวงประกอบสร้างในสมัย รัชกาลที่4ปลายรัชกาลที่3ต้นรัชกาลที่4หนามากครับกำแพงตึกนี่หนาเมตรนึง เป็นการสร้างที่อัศจรรย์ข้างในเป็นเรือนมองข้างนอกเป็นเรือนชั้นเดียวแต่เข้าไปข้างในมันการเรือน3ชั้น สลักสลาการวางลอดวางตรงไม้อะไรมันอัศจรรย์ฮะท่านต้องมาชมด้วยตัวเองไว้มีบันไดสองข้างสวยมากงามมากครับแต่อยู่ในภาพโทรมเหลือเกินลูกหลานกำลังวางแผนว่าจะมาบูรณะแต่จะรักษาสภาพเรือนหลังนี้ถูกถ่ายภาพยนตร์มากเรื่อง มากมายครับ เรื่องอะไร ระนาด ไอ้ นะฮะ โหมโรง อะไรบุญผ่องอะไรนะมาถ่ายที่นี่ทั้งนั้น ลักษณะเป็นเรือนโบราณจริงๆนะครับอันนี้ต้องให้ความสำคัญ แต่เราไม่สามารถจะดึงภาพให้เห็นถึง3ชั้น4ชั้นนอกจากท่านต้องมาชมด้วยตัวท่านเอง อันนี้ก็เป็นเรือนไม้ที่ เป็นพ่อค้าชาวไทยเชื้อสายขายผ้าไหมทั้งหมด เนี่ยเป็นญาติผู้ใหญ่ทางผมเองครับก็ เวลานี้ก็ยังคงสภาพสวยงามแบบนี้ ไม่เสื่อมนะเจ้าของก็ดูแลดีลูกหลานรับแล้วก็ ตึกอันนี้เป็นตึกเจ้าของจริงเป็นชาวยวน เป็นคนจีน ที่มีภรรยาเป็นคนยวน ก็เลยกลายเป็นคนไทยเชื้อสายยวนและจีน ผสมกันก็ปัจจุบันนี้ ได้ปรับบ้านเป็นร้านทำขนมปังเบเกอรี่ชื่อจันทบุรีเบเกอรี่ แต่ภาพนี้เป็นภาพถ้าคุณไปมองตอนนี้มันไม่มีแล้วนะนี่ผมไม่ขอภาพเก่า มาเสริม ซึ่งเวลานี้ท่านคงจะเห็นเครื่องทำขนมปังและกองลังใส่ขนมปังไปแล้ว แต่โครงบ้านทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดครับ บ้านหลังนี้ครับเช่นเดียวกันเป็นบ้านคหบดีเก่า ซึ่งมีที่ดินอยู่ที่เกาะหมากที่ตราด ด้วยเป็นอะไรรู้เยอะแยะเลยครับ แต่เจ้าของก็เหลือรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ไปอยู่กรุงเทพหมดนี้เขาให้เขาเช่ากันอยู่ ก็ได้ถูกปรับปรุงตกแต่งเดี๋ยวนี้ท่านไปก็มีพระบงพระใบแขวนเปลือกไปหมดแล้ว ก็โครงบ้านดีมากครับยังแข็งแรงสวยครับ คนเช่าถนอมดูแลดีครับเพลินเพลินท่านได้เห็นข้างในเป็นลายฉลุสวยมากครับ อาคารข้างบนก็สวยฉลุ นะฮะก็ บ้านหลังนี้บ้านสำคัญครับ เลขที่69ปัจจุบันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ นะฮะซึ่งผมได้เล่าว่าคุณแก้วตาภรรยาผมเนี่ย ได้มาเช่าห้องนี้ครับ แต่เย็บเสื้อผ้า ชื่อร้านพร้อมเพชร ก็เป็นที่น่ายินดีว่าเจ้าของบ้านคือคุณป้าบุญนาค ได้มอบ ที่ดินอันนี้ให้เป็น ที่ศึกษาเพื่อการเรียนรู้ในชุมชน ก็น่าสนใจนะฮะท่านมาก็แวะไปชม มีภาพอะไรแปลกใหม่ คนละสไตล์กับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของบ้าน ที่ได้เห็นนะฮะถัดไปนี่ก็เป็นชุมชน ทั่วไปบ้านอาศัยค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่หน้าบ้านก็ไม่ส มาแถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านค่อนข้างจะเป็นบ้านพวกชาวยวน คำว่ายวนนี่ปู่ย่าตาทวดเขายวนแท้ๆถึงปัจจุบันนี้มันลูกหลานหรือเอาไปให้คนอื่นเขาเช่าแล้วนะฮะก็คงจะไม่กล่าวถึงนะฮะ สภาพความเนี่ยมันก็จะมีลักษณะจีนปนยวนอะไรพวกนี้จีน อันนี้ยวนแท้ๆเลยครับ เป็นญาติกับป้าสะใภ้ผมเนี่ยฮะ ยวนแท้ๆแต่ปัจจุบันนี้พังไปเยอะผมทำขึ้นมา ลูกหลานเข้ามาเขาก็จำไม่ได้